นะครับบางเคสที่เจอกันเยอะๆอนุมัติผ่านเกณฑ์หมดแล้ว
ฮะ
แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยจะโทรไปคุยกับเจ้าตัว
อืม
อย่างโทรมาหาพี่บวย
ครับ
พี่บวยใช่ไหมคันนี้ไหมอะไรไหมยังไงไหมถ้าพี่บวยเอออะเอออะจำไม่ได้รุ่นไหนยังไงดาวไปแล้วเท่าไหร่
อ่า
เขาถือว่าพี่บวยนี่ไม่ใช่ตัวจริงละ
อ่าอ่าอ่ามีคนปั้นน้ำเป็นตัวให้
มีคนที่ให้พี่บวยไปซื้อหรือไม่พี่บวยไม่ได้ใช้เองซื้อไปให้ญาติพี่น้องซึ่งเขาไม่ให้
อืม ครับให้
อืม
ครับ
ก็มีเหตุนี้เกิดขึ้นเยอะ
อืม อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอแบบไหน
ม
นะ
ครับ
แต่ถามว่าเซลล์เดือดร้อนไหมตอนนี้เซลล์โคตรเดือดร้อน
อืม
อืมใช่ครับ
อ๋อ
เพราะบางที่มันขายไม่ได้เลยนะอาจารย์เคยขายคนหนึ่ง10-20
ครับ
คันตอนนี้มันเหลือ 2-3 คันอย่างเงี้ย
โอ้โหเออ
ใช่ครับ
นะครับ ถามว่าไฟแนนซ์เดือดร้อนไหมไฟแนนซ์ถ้าปล่อยแล้วเสี่ยงแล้วคืนแล้วเสียเนี่ย
เออฮะ
ก็เดือดร้อน
ครับ
เพราะตอนนี้รถเนี่ยมันยึดมามันไม่มีที่ยึดที่เก็บแล้ว
อืมอืมฮึ
ดังนั้นบรรยากาศรวมแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าพอรัฐบาลเปลี่ยนจังหวะต่อให้มีรอยต่อน้อยที่สุด
อืม ครับ
สั้นที่สุด
อืม
ผมคิดว่าเอฟเฟกต์ปีนี้ครึ่งปีที่บอกว่าเราบอกว่าถ้าเหตุการณ์ปกติเนี่ยมันยังก็เรียกขุดขึ้นมาเผาอ่ะตายแล้วยังขึ้นมาเผาอ่ะ
อ่าฮะ อืม ครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วบังเอิญมันมีเหตุการณ์พิเศษวันนี้เห็นไหม
เออ
ผมคิดว่าเลยเทียบไม่ออกว่ายังไงเพราะฉะนั้นดีที่สุดนะใครยังไม่เป็นหนี้นะผมว่าพักไว้ก่อนอย่าเพิ่งก่อนหนี้
เออเออ ครับ
ใครจะลงทุนก็ต้องระวัง
เออ ครับ
นะครับ
อืม
ใครจะค้าขายตอนนี้
อืม
พอย้อนกลับมาเดี๋ยวเรามาชำแหละกันนิดหนึ่งสั้นๆว่า
ครับ
เนี่ยพอเราจะมาทำมาหากินจะไปรับของมาขายจะไปผลิตของขายทำนู่นทำนี่ขายเนี่ย วันนี้มันเจอ ปีศาจคางดำมาแล้ว
อืม
อืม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 
มีปลาหมอคางดำตัวหนึ่งที่เป็นแอปสีส้มมาจากเหมือนมาจากแม่
ครับ อ่าฮะ
อะไรนักฆ่าลุ่มแม่น้ำแยงซี
ไม่แล้ว
SME ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตายเกลี้ยงเลย
อืม
คือ SME เนี่ยโดนทั้งนักฆ่าจากแยงซีแล้วเจอทั้งนักฆ่าจากอิราวดีด้วยนะ เท่าที่ผมได้ยินมาตอนนี้เนี่ยใช่ไหม
ครับใช่
คือ ในทุนจากพม่าจากเมียนมาเนี่ยก็หนีภัยสงครามมาลงหลักปักฐานอยู่ในประเทศไทยของเรา
อืม
แล้ว มาหากินกับคนตัวเล็กตัวน้อยนี่แหละก็จะสังเกตเห็นตอนเนี้ยยอดการซื้อคอนโดโดยคนพม่า
แล้ว อ่าอ่า
ก็เยอะขึ้นใช่ไหมฮะธุรกิจพม่าที่เข้ามากระจัดกระจายอยู่ตามหัวเมืองต่างๆมาแย่ง
อ่า อ่า อ่า
SME เนี่ยโอ้โหตอนนี้
อ่า
SME เนี่ยโดนแซนด์วิชนะทั้งจีนทั้งพม่านะ
ยังไม่จบ เมื่อกี้นักฆ่าแห่งลุ่มน้ำอิราวดีใช่ไหม
ครับ ครับ
ยังมีนักฆ่าแห่งลุ่มน้ำโขงมาอยู่ตอนนี้
อืม
นะครับ
เออ
เป็นเจ้าของแผงขายผักทุกตลาดสดในบ้านเรา
โอ้ ครับ โอ้
อืมอืม
โอ้โห
80%
โอ้โห
ผมเนี่ยไปเดินถามแม่ค้าเขาบอกว่าทางนั้นเลยมาจากข้าง
อืม
โอ้
บ้านหมดเลยแต่ขอโทษนะ
ครับ
โอ้
พวกนี้มาแล้วมาปักหลักแล้ว
ครับ
เซ้งเช่าซื้อ นะ
อืม
แล้วเป็นเจ้าของแผงเอง
เออ ครับ
เราเดินเข้าตลาดไป
เออ
70-80% เป็นคนกัมพูชา
โอ้โหคือแปลบ้านเมืองนี้มันไม่มีหรืออย่างไรใช่ไหมฮะ